การไปนักศึกษาวิชาทหารนอกจากจะต้องมีระเบียบวินัยการมีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่นมันก็เป็นเรื่องสำคัญหากใครปล,อปล่อยปะละเลยพวกเองจะต้องพิจารณาความเป็นคนสมัยพี่เนี่ยแม่งไม่มีใครโหดท่าครูเดนยแล้ววะขนาดแม่งครูฝึกกันเองอยังกลัวกันเลยตกลงมีใครรู้ยังวะ่าครูเดนัยอะตายยังไง ทะเล่นอีกเนาะไอสัตว์แถวตรงหนูไม่มาไว้สัตว์เก่งใจกูเขาตลกนักพวกมึง อย่างคู่นันในอ่ะพวกไหนไม่ต้องกลัวนะถึงสู้สู้อะไรวะนั่นมันผีนะเว้ยมีวิธีตดไล่ผีไงไถ้ามึงตดไล่ผีได้นะเว้ยก็คงสั่นเทือนวงการสายศาสตร์แล้วแหละโอ้บังแกาสอมองเรื่องไ้สาบายไม่น่าเลยกู วัวอะไรกันวะพวกแกเห็นเหมือนกันชิมิค่ะไม่เห็นงั้นเราเข้าไปดูกันคี่ใครมิค่ะก็คิดรวมไม่ดีกว่านะคะ